สวัสดีค่ะผู้ปกครองที่เคารพรักทุกท่านนะคะเด็กๆอนุบาล3/2ห้องส้มโอด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะวันนี้เจอกันสัปดาห์ที่2แล้วนะคะ หนาวไหมคะเด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ วันนี้คุณครูมี หน่วยการเรียนรู้ในสัปดาห์ที่2นี้ให้เด็กๆได้รับชมแล้วก็รับฟังนะคะ คลิปนี้เป็น วันจันทร์ที่ 18 เดือนมกราคม พ.ศ. 2564 นะคะครูรถมีเพลงสั้นๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะวันนี้นะคะ ลองฟังดูนะคะว่าเพลงนี้เราจะเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ รู้รสต้องชิมด้วยลิ้นจมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ยหูฟังเสียงเพราะจังเลยหูฟังเสียงเพราะจังเลยหายไปไหนเอ่ยใช้ตา ดู สิ่งของก็ต้องลองคำสิ่งของก็ต้องลองคำสองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ตาลิ้นจมูกหู มือคลำมือคลำ เกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆทราบไหมคะพอจะทราบแล้วนะคะหน่วยการเรียนรู้ของวันนี้ ชื่อว่า อวัยวะสัมผัสและการรับรู้นะคะเด็กพอจะทราบแล้วใช่ไหมคะอวัยวะในร่างกายของเรามีอะไรบ้างนะคะแต่วันนี้คุณครูขอแนะนำเด็กๆนะคะ อย่างที่หนึ่งเลยตา เด็กๆรู้จักตาใช่ไหมคะตามีไว้สำหรับทำอะไรคะตามีไว้ดู สองหูนะคะหูมีไว้ฟังนะคะ จมูกไว้ทำอะไร ไว้หายใจที่สำคัญเลยนะคะไว้ดมกลิ่นด้วยกลิ่นเหม็นกลิ่นหอมกลิ่นฉุนด้วยนะคะพี่ๆอาจจะแยกสัมผัสได้นะคะพี่อนุบาล3นะคะ กลิ่นฉุนแล้วก็ ลิ้น มีไว้ทำอะไรคะลิ้นนี่จะอยู่ในปากใช่ไหมคะ ลิ้นไว้สำหรับรับรสชาติอาหารชิมรสอาหารนั่นเองนะคะ สุดท้ายคือ มือนะคะมือนี้เราต้องจับสิ่งของใช่ไหมคะจับสิ่งของหรือก็ขยำหรือก็สัมผัสได้นอกจากจะ รับรู้ แข็งไม้บล็อกนี่แข็งใช่ไหมคะมีความแข็งหรือพื้นเรียบพื้นราบใช้มือสัมผัสได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งเรายังสัมผัสการรับรู้อากาศเย็นเหมือนช่วงนี้ฤดูหนาวนะคะช่วงนี้ฤดูหนาวเย็นมากเลยนะคะเราต้องอาบน้ำอุ่นนั่นแหละ เราสัมผัสความหนาวเย็นแล้วก็อุ่นได้ร้อนได้นะคะเราสามารถสัมผัสได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูรสก็ขอฝากเด็กๆไว้ด้วยนะคะในการดูแลสุขภาพตนเองนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนรู้เรื่องกับ อาชีพต่างๆและการล้างมือนะคะเด็กๆอย่าลืมล้างมือด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะวันนี้ครูรสขอฝากการบ้านหน่อย เด็กๆสามารถวาดภาพของตนเองและบอกอวัยวะของร่างกายของตนเองได้ทุกคนแล้วใช่ไหมคะเมื่อภาคเรียนที่1เด็กๆวาดเป็นนะคะอย่าลืมเด็กๆอย่าลืมเติมอวัยวะของตัวเองด้วย นะคะมีตามีหูจมูกนะคะแล้วก็มีปากนะคะแล้วก็มีมือด้วยนะคะเด็กๆวาดได้แล้วนะคะเดี๋ยวพอวาดเสร็จแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่เตรียมกระดาษ A4 ให้ก็แล้วกันนะคะวาดเสร็จแล้วก็ส่ง คุณครูด้วยนะคะหรือเราจะพบกันตอนไหนก็ส่งได้นะคะขอบคุณนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ